คือว่าเรารู้กันนะครับเงียบๆก่อนนะ ของวางแล้วมานั่งนี่ทั้งคู่เลย เร็วๆ
พี่ดา
ดูมือกูที่จับ ตั้งแต่พ่อเลี้ยงมาพ่อสอนมันว่าไงนิว ให้หนูเป็นยังไง
เด็กดี
ทำหน้าที่มีอะไรให้ทำให้พ่อพูดดังๆแม่มึงถ่ายไว้ ให้คนอื่นเขาดู พ่อสอนไว้ว่าไง
ตั้งใจเรียน
แล้ว
ไม่โกหก
แล้ว
เชื่อฟังพ่อ
ไม่ไม่นอกลู่นอกทางใช่ไหมไอ้อิงอ่ะ
ค่ะ
ป้าสอนว่าไง
ห้ามทำหน้าบึ้งให้ตั้งใจเรียนให้เป็นเด็กดี
แล้ว เออแล้วทุกวันนี้ มีความผิดไหม ทำอะไรผิดกันไหม ถามแล้วให้พูด มีความผิดไหม มั่นใจว่าตัวเองทำดีหรือยัง ถาม
ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
นิว
บางเรื่องมันก็ยังไม่ดีอ่ะ
แล้วสิ่งที่ห้ามเคยทำไหมหลังจากที่โดนไป
ไม่
ไม่มี แล้วเวลาทำผิดเราจะโดนอะไร
คนตีอ่ะ
โดนตีด้วยอะไรอิง
ไม้จ้ะ
ไม้อยู่ไหนไม้ดัดสันดานอยู่ไหนไปหยิบมา พ่อสอนไว้ว่ายังไง พูด
ให้ทำหน้าที่ให้เชื่อฟังพ่อ
เออ
ห้ามโกหก
อ่า สิ่งที่พ่อห้ามไม่ทำ
ได้
ถูกไหมแล้วเราทำไหม คิดแล้วพูด อย่าให้พ่อโมโหถ้าพ่อถามหลายรอบแล้วเป็นไงไม้ดัดสันดานอยู่นี่ ไอ้อิงอ่ะ
จ้ะ
เห็นเจนิวไหมเวลาโดนอ่ะ
จ้ะ
ป้าสอนเป็นไง
ดี
กลัวไหม
ตัว
แล้วฟังไหม ถามแล้วพูด
ฟัง
พ่อเป็นแบบนี้ไหมเวลาพ่อดูอ่ะ ถามแล้วพูด มึงเห็นไหมกูสั่นเนี่ย เห็นไหมเวลาพ่อสั่นแล้วคืออะไร
โมโห
แล้วถ้าไม่มีเหตุให้พ่อโมโหแล้วคือพ่อจะสั่นไหม
ไม่
คิดดีๆสิทำอะไรผิดกันไหม พ่อถึงเป็นแบบเนี้ย พูด เดี๋ยวกูฟาดเลย
งานบ้านหนูก็ยังทำไม่ค่อยดีมัน
เรื่องที่ห้าม
ไม่ทำ
อิง
จ้ะ
ป๋าสั่งห้ามอะไรบ้าง
ห้ามทำหน้า
พูดเดี๋ยวฟาดเลยให้ไว
จ้ะหนูทำงานบ้านไม่ค่อยสะอาดจ้ะ
ทำไมถึงทำไม่สะอาด
รีบจ้ะ
ทำไมถึงรีบ
รีบเล่นโทรศัพท์จ้ะ
ทำไมต้องรีบเล่นป๋าสั่งว่า
ให้เล่นเป็นเวลา
อ่าแล้วเราทำงานเสร็จหรือยังถึงรีบอ่ะถึงเล่นอ่ะ
ยังจ้ะ
ป๋าซื้อให้ไหมโทรศัพท์
ซื้อให้จ้ะ
ชอบไหม
ชอบ
แล้วทำไมหน้าที่ให้ทำทำไมทำให้เรียบร้อยแล้วถึงไปเล่นโทรศัพท์
เพราะว่าหนูห่วงโทรศัพท์มากกว่าทำงาน
ถูกต้องเราก็รู้นี่ แล้วเมื่อวานประตูบ้านก็ไม่ล็อกใช่ไหม รู้ไหมสองพี่น้องอยู่กันยังไง เห็นไหม อ่า เนี่ยแล้วถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาพ่อกับแม่เป็นยังไง เปิดประตูมาไม่มีอะไรล็อกเลย ห่วงอะไรโทรศัพท์ไหมโทรศัพท์ไหม
เมื่อวานหนูก็ไล่ปิดหมดแล้วหนูก็บอก
แม่ล็อกไหม
ไม่ได้ล็อก
ไม่หนูบอกให้อิงล็อกประตูฝั่งนู้นแล้วก็ล็อกหน้าบ้าน
นี่ไง
แล้วหนูก็ไปไล่หุงข้าวให้แม่แล้วก็เอาอาหารหมา
อืมสรุปใครผิด
ผิด
ผิดแล้วต้องโดนอะไร
โดนตี
ป้าเคยสอนว่าถ้าผิดแล้วโดนยังไง
โดนตีจ้ะ
โดนตีตามยังไงเจนิวบอก
อายุคูณสอง
อายุจ้ะ
อายุเท่าไหร่
สิบเอ็ด
คูณสองเป็นเท่าไหร่
ยี่สิบสองจ้ะ
ใช่ไหม ผิดไหม
ผิดจ้ะ
แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นทำยังไง
พ่อแม่เป็นห่วงจ้ะ
ไม่ใช่แค่เป็นห่วงถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาเนี่ย ทำยังไงใครเข้ามาบ้านทำไง เกิดอะไรขึ้น ถูกไหมลูกถูกไหม
ถูกจ้ะ
อืม ยอมรับไหม
ยอมรับจ้ะ
เจนิว ถ้าพ่อบอกว่าถ้าน้องผิดเราไม่ได้ดูแลผิดไหมและถ้าเจนิวผิดและอิงอิงรู้แต่ไม่มาบอกผิดทั้งคู่ไหม
ผิด
เราจะต้องโดนอะไร
โดนตีจ้ะ
ยังไง
ตามอายุที่ ตามอายุ
ไอ้อิงต้องโดนเท่าไหร่
อายุสิบเอ็ดต้องโดนยี่สิบสอง
เจนิว
ยี่สิบแปด
โดนเท่าไหร่
อายุสิบสี่โดนยี่สิบแปด
ถ้าพ่อจะตีวันนี้เพราะสาเหตุจากอะไร
ไม่รอบคอบ
ถูกไหมและหลังจากนี้จะรอบคอบไหม
พ่อ
พ่อโมโหไหมเนี่ยอาการพ่อเนี่ย
ไม่
รู้ไหมว่าผิด ใครผิด
ทั้งคู่
อ่า ถ้าเกิดใครเข้ามาบัตร แล้วเกิดอะไรขึ้นเลย ลูกผู้หญิงทั้งคู่ไหม พ่อเกิดจากอะไรความที่พ่อโมโหได้เกิดจากอะไร
เป็นห่วง
อ่า เราเป็นผู้หญิงทั้งคู่ไหม
เป็น
อืม ถูกต้อง ใช่ไหมและอย่างหนึ่งไอ้หน้าที่เก็บพงเก็บผ้าผ้าเพื่อตากพ่อแม่มาทำงานเนี่ยลูกต้องทำให้ดีถูกต้องไหมยังไม่โดนไม่ต้องรีบร้องไม่ต้องรีบร้อง พ่อโหดไหม แล้วเวลาพ่อดีพ่อดีไหมดีแค่ไหน
ดี ดีมาก
ดีแค่ไหน
ดีกว่าคนอื่นจะทำไม่ได้
ดีอะไรนะดังๆ
ดีที่คนอื่นทำให้ไม่ได้ดีที่สุด
ดีไหมที่มีพ่อแบบเนี้ย
ดี
พอไหมทุกวันเนี้ย
พอ
แล้วทำไมพ่อสอนทำไมไม่จำ ฮะ พ่อสอนบอกว่าป้าสอนบอกว่าอย่าห่วงเล่นโทรศัพท์ทำอะไรให้มันรอบคอบ มีแค่นี้เรามีแค่สี่คน เข้าใจไหม พ่อดูแลเต็มที่ป้าทำงานเหนื่อยไม่ได้นอนกี่วันกี่คืนก็ทนได้ให้ลูกเมียมีกินมีอิ่มถูกต้องไหม แต่เรามีหน้าที่แค่เนี้ยไอ้นิวเช็คน้องไอ้อิงดูเจนิวทำให้รอบคอบเสร็จหรือยังช่วยกันทำและห้ามทะเลาะกันถูกไหม
ถูกจ้ะ
ทำไมทำไม่ได้ พูด เพราะ ห่วง โทรศัพท์ห่วงเล่นถูกไหมและถ้าป้าไม่ให้เล่นจะเป็นยังไงเหงาไหม ป้าไม่มีตังค์ให้กินโรงเรียนเหงาไหมอดไหม ป้าไม่มีอะไรให้เลยเนี่ยอดไหม เราจะอยู่ยังไง ถูกไหมซักผ้าเก็บผ้าทำนู่นทำนี่มาเรียบร้อยน้ำนั้นทำมันทุกอย่างจบ ถูกไหมนะแค่นั้นความผิดครั้งนี้สมควรโดนหรือไม่ไหนพูด สมควรโดนเพราะว่า
พ่อสอนอะไร
พี่ด้า
อืม
มันไม่ใช่ครั้งแรก
อืมไม้เนี่ยโดนมากี่รอบแล้วดัดนิสัยเราเนี่ย สิบสี่ปีที่โตมาเนี่ยพ่อตีกี่ครั้ง กี่ครั้งพูดดังๆ พ่อตีมากี่หน สามครั้งเองลูก เพราะว่าหนูผิดถูกต้องไหม
เล
สิ่งที่อยากได้พ่อซื้อให้ไหม
โดนตีไปไหนฮะ
อยากได้โทรศัพท์ป้าซื้อให้ไหม
อยากโดนตีไหมน่ะฮะ
แล้วเวลาป้าบอกป้าสอนทำไมทำไม่ดีทำไม่ได้
หมาดื้อ ฮะ พี่เลหมาดื้อ
ฮะ
โดนพ่อตีมั้ง
หนูก็รู้หนูก็รู้ถูกไหม อืม จักรยานรถเสียก็เอาไปซ่อมอะไรไม่ดีก็สูบลมก็เวลาใช้ขอให้ทำให้เรียบร้อย ผ้าเพื่อตากเก็บให้มันเรียบร้อยบาดบ้านเบิ้งกวาดให้มันสะอาดอย่าห่วงเล่นอย่าห่วงรีบ
ตีมั้ย
หัวใจสำคัญลูกต้องช่วยพ่อแม่ช่วยงานบ้านถูกต้องไหม
พี่ด้า
ร้องทำไม ร้องเพราะว่า พูด
พี่ด้าเดี๋ยวโดนพ่อตี
ทำให้พ่อคิดมากและเสียใจไหม เราต้องโดนอะไร
โดนตี
ลุกขึ้นมาทั้งคู่ สิ่งที่จะต้องโดนคือ
ด้า
ฮะ
ยี่สิบแปด
เจนิวยี่สิบแปดทีไอ้ยิงเท่าไหร่ อ่า ผ้านี่เหรอ
หึ
จักรยานก็ไม่เรียบร้อยผ้าก็ไม่เก็บตากไว้ไปเก็บผ้าเก็บจักรยานก่อนเลยไอ้นิวไปเก็บผ้าไอ้ไอ้ไอ้นี่นู่นนี่ เจนิวไปเก็บผ้า ข้างรถตู้ ไอ้อิงทำอะไรไม่เรียบร้อยมานี่ เมื่อคืนอะอะไรไม่เรียบร้อย ไอ้นิวผ้าไอ้ด้าออก เก็บมาเนี่ยไม่เคยคิดจะเก็บไม่เคยคิดจะดู เอาเปิด เปิด
เปิดดิ
เปิด อะไร มันคืออะไร มันคืออะไร ร้องทำไม มันคืออะไรไหนพูด
รถหนูอยากได้
อุตส่าห์ดังขึมตั้งนาน
ลองให้กูสาเก๊กตั้งนาน ของใคร เอาไป โอ้ ตาย พ่อเหนื่อยนะลูกนะ เหนื่อยพ่อตั้งแต่ทำให้ลูก พ่อเหนื่อยพ่อไม่กลัวหรอก
ร้องด้วยร้องทำไม
นะ
<laughs> ร้องทำไมไม่ได้โดนตีเลย
อ่ะ น้องทำไม
ร้องทำไม
แต่เอาของจริงมาให้หน่อย
ของจริงไปเปิดรถเอาเอากุญแจรถมากุญแจอยู่ในพวง
พ่อเหนื่อยนะ พ่อเหนื่อยบางทีพ่อไม่ไหวเลยพ่อพักผ่อนไม่พอไม่ได้นอน แต่ก็เพื่อลูกเพื่อเมียนะลูกนะ รถคันนี้ของหนูนะลูกนะ รู้ไหม แต่กฎกติกาของพ่อคือ ขับให้รู้เวลาขับให้รู้ความเร็วไม่ขับเร็วขับให้รู้ว่าเรามีเข้าใจไหม เข้าใจไหมลูกขับให้รู้ว่าเรามีไม่ได้ขับไว้เพื่อซิ่งพ่อทำแล้วพ่อทำตามสัญญาว่าพ่อจะซื้อให้ลูกเข้าใจไหม ไปเขียนมันออกมา
อิงกุญแจรถเก๋งอยู่ไหนไปเปิดของของอิงอยู่ในรถ
ได้ อิงเนี่ยรถมึง ร้องทำไมยังไม่ได้โดนตีเลยโอ้ เขียนออกมา
เปิดฝาขึมตั้งนาน
เขียนออกมา ระวังล้ม อ่า ดูเจนิวไปก่อน ตี อยู่ไหน
เละเละเละ
คิดไปเหรอว่าทำอะไรผิดวะ
เละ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 
ตีอิง ตีอิงอยากได้สระว่ายน้ำที่บ้านใช่ไหมเอาไปเอาของตีอิง
เห็นดีๆ
เอา ทำไง
ได้ไม่ต้องเอากระมัง
ได้ผมทำให้ดู
อยากได้ไหมเหรอ
เอานู่นดูครับ กฎกติกาคือ
ห้ามขับเร็ว
พูด เขาดูกันอยู่
ห้ามห้ามขับเร็วแค่ขับไม่รู้
พูด ขับให้รู้ว่า
พอแค่มีไม่จำเป็นต้องแอป
ถูกต้องให้รู้ว่ามีความเร็วอย่าให้ใครมาบอกว่านิวขับรถเร็วนิวขับรถซิ่ง พ่อซื้อรถให้ไม่ได้หมายความว่าซื้อโลงศพให้ พ่อซื้อรถให้ลูกให้รู้ว่าลูกมีสิ่งที่ลูกอยากได้พ่อกับแม่เหนื่อยเก็บหอมรอมริบเพื่อซื้อให้ เข้าใจไหมลูก รู้นะไม่เร็ว ขับทุกอย่างเนี่ยคือเหมือนใช้ฟีโน่ เหมือนคันสีชมพู อยู่บ้านคือ
แกะเลย
รถอยู่บ้านตอนนี้บรรลุยังไม่บรรลุนิติภาวะเข้าใจไหมพ่อซื้อให้พ่อกับแม่ก็ ยืมใช้หรือลูกไปไปซื้อของไปลูกไปด้วยกันหรือไปตลาดไปด้วยกันแต่รู้ว่าเนี่ยคันเนี้ยของหนูแม่ก็บอกว่าของหนูพ่อก็บอกของหนู อนาคตมันก็เป็นชื่อหนู เข้าใจไหมลูกเรามีแล้วพ่อทำให้ได้แล้ว แต่อย่าผิดกฎถ้าผิดกฎจะเป็นเหมือนตอนต้นคลิปว่าผิดกฎของครอบครัวเราคืออะไร เข้าใจไหม
เข้าใจไหม
เข้าใจไหมยิง
เข้าใจจ้ะ
กูยังไม่รู้เลยกูทำผิดอะไรจะตีกูซะแล้วเคยไหมพ่อหาความผิดยังไม่เจอแล้วพ่อตีเคยไหมถ้าเราไม่ยอมรับ โดนแต่ถ้าหาความผิดเจอแล้วยอมรับก็โดน ถูกต้องไหมแต่พ่อสอนสองคนว่าไม่โกหก โอเคสตาร์ทให้เขาฟังหน่อยสิมันเป็นยังไง อะไรเล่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 
เละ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 
เล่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 
เละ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 
ทั้งชีวิตเพื่อเขาแล้วก็เขาเขา
จริงสระว่ายน้ำรู้ไหมกว้างขนาดไหนอ่ะ
อ่าดูอันนี้ของคนนี้ครับผมสระว่ายน้ำครับผม
อ้าว ไม่ใช่เล็กๆนะ
เอามามาดูให้ลูกดิ อ้าวดูซะสตาร์ทให้เขาดู <laughs> สตาร์ทยังไงวะ อ่า เขาอยากได้มานานแล้วครับซื้อให้ลูก นี่แหละครับสิ่งที่ผมเหนื่อยบางคนถามว่าผมทำอะไรทำงานเอาเงินไปไว้ไหนหมดไม่พักไม่ผ่อนเลยนี่แหละครับหัวใจของผม สิ่งที่ทำให้ผมหายเหนื่อย แต่ตอนนี้สิ่งที่เขารู้คือว่ากูทำอะไรผิดเมื่อกี้จะตีกู นะครับอ่ะ ใช่ไหมลูกขี่ขี่ได้แล้วเหรอ ฮะ
ไม่มีจุ๊บสูบ
อันนี้ก็ขอให้ตัวเล็กอยากมีสระว่ายน้ำหน้าบ้านกับแม่ อันนี้เลยลูกนอนไปเลยมึงนอนที่ตรงนี้เลยเอามุ้งมากางนอนคืนมาเลย
ไม่มีจุ๊บสูบ
น้ำตาไหลขอบคุณครับพี่เม่นไอดอลของคุณพ่อแล้วแหละขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ฝากแชร์ฝากบอกต่อด้วยนะครับไม่ได้ต้องการเด่นดังแต่คือว่าผมก็อยากจะทำคือผมสอนลูกผมสอนอย่างนี้จริงๆผมสอนดุผมโหดผมตบผมตีจริงๆแต่คือว่าเพื่อ
สอนแม่บ้างเลย
เพราะวันนี้คือตั้งแต่ที่ผมทำละทำตีลูกมาลงโทษลูกมาลูกก็ไม่ได้ทำความผิดวันนี้เขาสองคนงงว่าเขาทำอะไรผิดทำไมถึงจะตีแต่ผมถ้าไม่เค้นความจริงเจอจริงๆผมจะไม่ตีลูกแต่กฎกติกาคือทำความผิดคือ ไม้ดัดสันดานจะมีประจำตัวคือโดนตามอายุคูณสอง
แม่บอกว่ากลับบ้านไปดูคน
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับผมโอ้โห
อ้าว วางแผนแต่เมื่อวานแล้ว
ดู เราวางแผนผมกับ คุณนายรุ่งอรุณวางแผนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ปิดไม่ได้ล็อกปิดแต่ไม่ล็อกกันโอ้โห
เมื่อวานไม่แต่ว่าเมื่อวานไม่ได้ล็อกประตูจริงๆนะ
ไม่ได้ล็อก
น้ำตาไหลเลยโอ้ขอบคุณครับ
บอกว่าล็อกยังล็อกหมดแล้ว
ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับก็คืออยากให้ทุกคนแล้วก็ทุกครอบครัวก็ บางทีไปสนใจสิ่งอื่นมากกว่าลืมดูแลคนในครอบครัวนะครับของผมไม่ได้ต้องการเด่นดังไม่ต้องการเอาหน้าแต่คือว่าต้องการทำให้ทุกคนเห็นว่า หัวใจสำคัญของลูกคือการดูแลใจใส่จากพ่อแม่และกำลังใจจากพ่อแม่ก็คือลูกนะครับ นะโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอจบไลฟ์เท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพาลูกไปซ้อมขับรถก่อนแต่ไม่ต้องห่วงครับผมซื้อรถให้ลูกไม่ได้หมายความว่าซื้อโลงศพให้ลูกผมซื้อให้ลูกเพื่อให้ลูกรู้ว่าหนูมีสิ่งที่หนูอยากได้พ่อทำให้ได้พ่อแม่ทำให้ได้นะฮะความเร็วเรายังจำกัดแล้วการขับขี่ไม่ได้หมายความว่าออกไปแว้นกับเพื่อนได้เขายังมีเวลาคือใช้ชีวิตเหมือนเดิมแต่คือรถคันนี้คือรถเขาเท่านั้นเองนะครับขับไปในหมู่บ้านได้ขับไปใกล้ๆได้นะครับถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากพ่อแม่ไม่มีสิทธิ์ได้ไปแต่คือแค่นี้เขาก็ดีใจแล้วมาบอกเขาหน่อยเป็นยังไง รู้สึกยังไงสองคน ร้องไห้ทำไม <laughs> ฮะ
ไม่รู้จะพูดอะไร
นะครับโอเคเอาเป็นว่าเท่านี้แล้วกันนะครับใครมาทีหลังก็ผมฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับก็คืออยากรณรงค์ให้ทุกคนรักครอบครัวรักลูกรักเมียนะครับผมนะสถาบันครอบครัวสำคัญที่สุดนะครับโอเคเท่านี้อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย อิงอยู่ไหนบ๊ายบายไม่ต้องห่วงครับผมดูแลลูกเมียดีที่สุดนะครับลูกเมียสำคัญที่สุดสำหรับผมครับผมบ๊ายบายโอเคสวัสดีครับฝากแชร์ด้วยครับ